บริเวณนี้นะครับมันมีอาวุธยุทโธปกรณ์ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยซุกซ่อนอยู่ แต่ว่าไปค้นยังไงก็ค้นหาไม่เจอมีวันหนึ่งออกลาดตระเวนไปผู้ที่นำหน้าลาดตระเวนก็คือผู้ที่เสพกัญชานี่แหละพี่น้องเขารับอาสานะครับพอไปปุ๊บไปสังเกตเห็นเนินดิน เราก็เอ๊ะมันเนินอะไรหรือว่ามันจะ เป็นเนินดินที่เขาฝังอาวุธไว้เราคิดอย่างนั้นนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่พี่น้องพอเอาจอบไปขุดขุดขุดปรากฏว่าไปพบซากศพ ของมนุษย์เนี่ย4 ศพพี่น้องแต่ว่า ศพทั้ง4รายนั้นนะครับไม่มีศีรษะ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ก็จะชวนพี่น้องมาพูดคุยในเรื่องของกัญชา กัญชาในอดีตนั้นมันเป็นยาเสพติดพี่น้องแต่ว่า ในขณะนี้ก็มีพรรคการเมืองบางพรรคเขาก็พยายามที่จะปลดล็อกกัญชาว่าอย่างนั้นนะครับส่วนความเป็นมาความเป็นไปอย่างไรนั้นก็บอกพี่น้องตรงๆว่าไม่มีความรู้ในเรื่องของกัญชา ถามว่าทำไมจึงอยากจะพูดอยากจะคุยเรื่องของกัญชาให้พี่น้องได้ฟังเพราะว่ากัญชาที่ผมจะเล่าในวันนี้นะครับมันก็ไป เกี่ยวพันกับเรื่องของการรบในอดีตถามว่ามันเกี่ยวข้องแบบไหนเกี่ยวข้องอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน นะครับในกองร้อยของผมนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยผมเข้าไปอยู่ที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่958นามเรียกขานว่าอินทรีเหิน ก็มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของผมหลายคนเหมือนกันที่เป็นผู้เสพในอดีตนั้นถามว่าคณะนายทหารผู้บังคับบัญชาระดับสูง มีความเห็นอย่างไรในเรื่องของกัญชา ในอดีตนั้นผู้บังคับบัญชาไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่โครงใน10สื่อสารใน10ยุทธการ รองผู้บังคับกองร้อยหรือว่าผู้บังคับกองร้อยเนี่ยเขาไม่ได้เห็นด้วยดอกพี่น้องเขาก็พยายามปราบพยายามปรามอยู่เรื่อยนะครับพี่น้องทหารท่านใดที่มั่วสุมเสพกัญชาเนี่ยก็จะถูกลงโทษอยู่เรื่อยๆ แต่ ในเมื่อว่า เขาชอบเนาะนะครับพี่น้อง หลายคนหลายท่านเขาก็มีความชอบในเรื่องของการสูบการเสพกัญชาเขาก็แอบลักลอบหลบหนีออกจากกองร้อยเนี่ยไปที่หลังกองร้อยพี่น้อง ไปซ่อนตัวอยู่ในป่าไผ่นะครับแล้วก็ไปนอนไปสูบไปเสพกัญชาอยู่ที่นั่น เมื่อเวลารวมพลเนี่ยผู้บังคับกองร้อยเขาก็จะเป่านกหวีดรวมพลจากนั้นก็จะเช็คยอดกำลังพล1 2 3 4 1 2 3 4อยู่ประมาณเนี่ย ปรากฏว่ามันก็จะมีพี่น้องกำลังพลกลุ่มเนี่ยเขาหายไปบางครั้งก็3คน5คน6คนก็หายเรื่อยๆนะครับคือมารวมแถวไม่ทันถามว่ามาไหมมาแต่ว่ามารวมแถวไม่ทันจากนั้นก็จะถูกผู้บังคับบัญชาเขาลงโทษบางครั้งให้ยึดพื้น50ครั้ง100ครั้งอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งก็ให้ปั่นจิ้งหรีดเขาก็ทำโทษในลักษณะนี้นะครับไม่ได้ว่าเอาเป็นเอาตาย แต่ว่ามันก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆพอผมย้ายไปที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่965นามเรียกขานว่าพรานหนุ่มฤทธิไก่ภาพที่ผมได้เห็นในช่วงที่เดินทางเข้าไปอยู่ในกองร้อยก็มีเหมือนกันพี่น้องก็มี พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของผมประมาณสัก10คนเห็นจะได้เขาก็เป็นผู้เสพ เป็นผู้สูบกัญชาเหมือนกันแต่การเสพการสูบกัญชาของเขาเนี่ยเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องในกองร้อย เขาจะ อยู่กลุ่มของเขา เขาจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับกลุ่มไหน หลังจากเคารพธงชาติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะ เดินออกไปที่ป่ามันหลังกองร้อยจากนั้นไปสูบไปเสพนะครับบางครั้งก็หาพยางเศษผ้าเนี่ยมาคลุมทำเป็นเพิงพักเล็กๆจากนั้นก็นอนสูบตาก็เยิ้มนะครับจากนั้นมีเสียงหัวเราะตอกกระซิกคือไปพบไปเห็นอยู่เรื่อยๆถามว่าสูบไหมผมบอกตรงๆว่าผมไม่สูบเคยลองไหมเคยลองแต่ในเมื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีผมก็ไม่สูบไม่เสพแต่ลองเพื่อให้รู้ว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร นะครับนี่คือ เรื่องของกัญชาทีนี้ เรื่องราวเหตุการณ์ที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้มันเกี่ยวอะไรกับกัญชากัญชากับนักรบเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกัน สิ่งที่ผมจะพูดจะนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังในคลิปนี้นะครับก็อยากบอกพี่น้องว่า ผู้กล้ารบส่วนหนึ่งที่พลีชีพปกป้องผืนแผ่นดินไทยก็คือ ผู้ที่เสพผู้ที่สูบกัญชา ที่มาเล่าเนี่ยเพื่อยกย่องเชิดชู วีรกรรมของพี่น้องเหล่านั้นแต่ ผมจะไม่บอกชื่ออะไรนามสกุลอะไรเนี่ยจะไม่บอกพี่น้องนะครับผมจะให้เกียรติพี่น้องทุกคนเพราะว่าในอดีตนั้นกัญชามันเป็น ยาเสพติดมันผิดกฎหมายแต่ในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมีความพยายามจากพรรคการเมืองเนี่ยจะ ยกเลิกกฎหมายของกัญชาจะปลดล็อกกัญชา แต่มันจะเป็นไปได้หรือไม่นั้นก็ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่นะครับมันจะเป็นไปอย่างไรเดี๋ยวเราก็ติดตามไปเรื่อยๆแต่ที่ผมจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ทุกยุทธการที่ผมขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องนะครับผู้เสพกัญชาเนี่ยร่วมเดินทางไปด้วย การเดินทางเข้าไปในผืนป่า นะครับผู้เสพเหล่านี้ซึ่งมีไม่เยอะหรอกพี่น้องเขาก็จะ นำกัญชาไปด้วยนะครับพอไปถึงที่หมายเขาก็จะมีวิธีจัดการสูบจัดการเสพของเขา อ้าวแล้วเมื่อเวลาออกลาดตระเวนเนี่ยเขาทำยังไงนะครับเมื่อเวลาออกลาดตระเวนคนกลุ่มนี้นะครับเขาไม่ได้ขี้ขลาดเขาไม่ได้ตาขาวนะ เขาอาสาเป็นพลลาดตระเวนหน้าเลย พี่น้องของผม คนกลุ่มนี้นะครับทุกยุทธการ เมื่อผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะเป็นพลลาดตระเวนหน้าเองเดี๋ยวจะเป็นสเกลหน้าเองเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเองไปอยู่ข้างหลังว่าอย่างนั้น นะครับพี่น้องของผมเนี่ยก็จะอาสานะครับจากนั้นกระชับอาวุธปืนเนี่ยออกลาดตระเวน ทุกวันทุกครั้งและบ่อยครั้ง จนสุดท้ายพี่น้องของผมเหล่านี้ เหยียบกับระเบิด พิการทุพพลภาพเนี่ย1 2 3ประมาณสัก5ท่านเห็นจะได้ซึ่ง5ท่านนั้นก็ต้องบอกพี่น้องว่าเป็นผู้ที่เสพกัญชา หลายคนบอกว่าการเสพกัญชาเนี่ยทำให้ขี้ขลาดตาขาว แต่เรื่องนี้ที่มาเล่าเนี่ยมันไม่ใช่นะครับอย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปหมิ่นประมาทผู้ที่เสพกัญชาอย่างนั้น มันไม่เหมือนกันนิสัยใจคอแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ภาพที่ผมได้เห็นเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังในยุทธการหลักชัย การปฏิบัติภารกิจในยุทธการหลักชัยนั้นเป็นการจรยุทธ์เข้าไปค้นหาอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งมีข้อมูลทางด้านงานข่าวบอกว่าผกค.ได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยหลายร้อยกระบอก ไปฝังไว้ไปซ่อนไว้ในผืนป่าเขตงาน 205 207 ทางด้านอำเภอวัฒนานคร จังหวัดปราจีนบุรีหรือว่าจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน ซึ่งบริเวณนั้นมันเป็นรอยต่อกับอำเภอเสิงสางอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ผมจำได้ในช่วง ปลายปีพ.ศ. 2527 แล้วก็เคลื่อนกำลังออกจากค่ายปักธงชัย เคลื่อนกำลังโดยรถยนต์โตโยต้าไดอาน่าซึ่งเป็นรถ6ล้อของชค513ค่ายปักธงชัยออกจากค่ายนะครับมุ่งหน้าไปทางกม.79 ออกไปทางวังน้ำเขียว พอไปถึงสี่แยกอำเภอกบินบุรีก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็ไปผ่านสระแก้วแล้วก็ไปที่อำเภอวัฒนานคร พอถึงวัฒนานครก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับไปทางบ้านแซอบ้านวังมืดจากนั้นก็ เขาไปปล่อยลงในผืนป่าแล้วก็เดินจรยุทธ์ในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ผ่านพบกับเรื่องราวเหตุการณ์ใดๆ ประมาณสัก3วันผ่านพ้นไปนะครับในระหว่างที่เรากำลัง ลาดตระเวน เราก็ไปพบกับกองกำลังไม่ทราบไฟในช่วงแรกๆเนี่ยเกือบจะปะทะกันพี่น้อง แต่หลังจากส่งเสียงให้สัญญาณกันปรากฏว่า กองกำลังซึ่งอยู่ในผืนป่าเป็น กองกำลังทหารพรานของค่ายเขากิ่ว เขาเดินทางไปในภารกิจเดียวกันไปค้นหาอาวุธยุทโธปกรณ์ในยุทธการหลักชัยเหมือนกัน แต่ขาดการติดต่อขาดการประสานงานกัน ทหารพรานของค่ายเขากิ่วเนี่ยเขาขึ้นฮอไปลงใจกลางป่าจากนั้นออกลาดตระเวนเดินค้นหาอาวุธ แต่พวกเราทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยพี่น้องเอ้ยเดินเอานะครับลงรถแล้วก็เดินเข้าไปในผืนป่าแล้วก็ไปจ๊ะเอ๋กันอยู่บริเวณเขาเรียกว่าทางโค้งของภูเขาเกือบยิงกันตายพี่น้องในวันนั้นมันมีอยู่ภาพหนึ่งที่ผมใช้อาวุธ M16 ซึ่งไม่ใช่อาวุธของหน่วยผม นะครับแต่เป็นอาวุธของฐานพรานจู่โจม ของเขากิ่วเขานอนด้วยกันคืนหนึ่งกินด้วยกันคืนหนึ่งนะครับจากนั้นก็แยกย้ายกันไป ค้นหาอาวุธ เราไปใช้ชีวิตอยู่ใน ผืนป่าบริเวณนี้ประมาณสัก15วันในช่วงนั้นฮอลงไม่ได้ฮอลงไม่ได้เนี่ยพวกเสบียงอาหารต่างๆเนี่ยเราไม่มีกินตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟัง ไปหาตัดยอดหวายมาต้มกินแทนข้าว มันรันทดหดหู่จริงๆพี่น้อง ทีนี้น้ำดื่มน้ำกินเอาที่ไหนไม่มีพี่น้องจะลงไปเอาน้ำที่ลำห้วยถูกผกคเนี่ยมันซุ่มยิงยิงหลายครั้งหลายหนแต่ว่าพวกเราไม่ได้ รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอ้าวแล้วดื่มน้ำที่ไหนน้ำในขณะนั้นเราใช้เอาผ้ายางผืนใหญ่เนี่ยนะครับมาโยงเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมนี้มุมนี้มุมนี้แล้วโยงขึ้นนะครับทีนี้ฝนมันตกลงมา มันก็ตกลงมาในผ้ายาง ก็พอได้หุงข้าวพอได้ รับประทาน นะครับนี่คือความอดอยากในพื้นที่ ในแผนยุทธการหลักชัยที่เขาเปิดยุทธการขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2527 ช่วงปลายปีนะครับผมเชื่อมั่นว่ามีพี่น้องฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยหลายคนหลายท่านที่ได้เดินทางเข้าไปร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นเท่าที่ทราบเนี่ยรู้สึกจะมี12กองร้อยเหมือนกันนะพี่น้องที่เดินทางเข้าไปในผืนป่าครั้งนั้นบางกองร้อยเนี่ยย่ำเท้าเดินทางเข้าไปทางบ้านบุโป่งอำเภอคอนบุรีบางกองร้อยก็ขึ้นฮอบางกองร้อยก็ ขึ้นรถยนต์แล้วก็ไปเดินเข้าทางบ้านวังมืดเหมือนกองร้อยของผมนะครับ ก็เดินเข้าไป ทีนี้เราไปค้นหาอยู่หลายวันพี่น้องก็ไม่พบ พอไม่พบจะทำยังไงเพราะเราไม่มั่นใจไอ้คนที่ให้ข่าวมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินทางไปด้วย เขาบอกเพียงบริเวณพิกัด บริเวณนี้นะครับมันมีอาวุธยุทโธปกรณ์ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยซุกซ่อนอยู่ แต่ว่าไปค้นยังไงก็ค้นหาไม่เจอมีวันหนึ่งออกลาดตระเวนไปผู้ที่นำหน้าลาดตระเวนก็คือผู้ที่เสพกัญชานี่แหละพี่น้องเขารับอาสานะครับพอไปปุ๊บไปสังเกตเห็นเนินดิน เราก็เอ๊ะมันเนินอะไรหรือว่ามันจะ เป็นเนินดินที่เขาฝังอาวุธไว้เราคิดอย่างนั้นนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่พี่น้องพอเอาจอบไปขุดขุดขุดปรากฏว่าไปพบซากศพ ของมนุษย์เนี่ย4 ศพพี่น้องแต่ว่า ศพทั้ง4รายนั้นนะครับไม่มีศีรษะ พวกเราก็งุนงงสงสัยว่าเอ๊ะ ศีรษะของผู้เสียชีวิตเหล่านี้มันหายไปไหน ก็เลยมาถึงบางอ้อเพราะว่าช่วงกลางปีพ.ศ. 2527 ทางชค513ค่ายปักธงชัยเขาเปิดยุทธการยุทธชัย 5 ภารกิจก็คือปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายในพื้นที่เขตงาน 205 207 หรือว่าเขตงานอีสานใต้ผกค.กลุ่มนี้เขาอาจจะปะทะกับกองกำลังทหารพรานจากนั้นเสียชีวิตทีนี้พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องผกค.ที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็กลัวว่าหน่วยทหารจะติดตามไปถึงภูมิลำเนาบ้านเกิดก็เลยตัดศีรษะทิ้งซะ จะได้ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงในผืนป่าด้านอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว ในปัจจุบันหรือว่าจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตนะครับเรื่องนี้คือเรื่องเล่าในอดีตเท่านั้นนะครับ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง ในวันนั้น พวกเราเนี่ยไม่ได้ออกลาดตระเวนรอรับเสบียงอาหารอย่างเดียวเพราะว่าอดข้าวมาแล้ว7 วัน มันไม่มีข้าวตกถึงท้องจะกินก็เพียงไอ้ยอดหวายต้มยอดหวายนะครับลำบากรันทดหดหู่มากพี่น้อง นะครับทีนี้ พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่เขาเป็นผู้เสพกัญชาเนี่ย มันว่างมันไม่มีภารกิจ เขาก็ออกไปนอน เสพกัญชาใต้ต้นไม้ใหญ่ ผมก็เดินไปดูเขาก็นอนแล้วเขาก็หัวเราะเขาก็เรียกผมเอ้ยไอ้ตาหวานเอ้ยไอ้กะล่อนอะไรเขาก็เรียกไปทั่วนั่นแหละนะครับ ผมก็ได้แต่หัวเราะบอกพี่แล้วเอามาจากไหนเนี่ยในผืนป่าเนี่ยมันไม่มีเอ้ากูก็เอามาด้วยสิวะก็บอกเงี้ยโอ้แล้วพี่เอามาเยอะขนาดนั้นไม่ได้เอามาเยอะก็จิตเจียดเอามาสูบเป็นครั้งคราวมันไม่ได้สูบตลอดหรอกว่าอย่างนั้นนะครับซึ่ง ผู้ที่สูบกัญชาเนี่ยเป็นหัวหน้าของผมเองนะครับเขาก็สูบ ช่วงแรกๆทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะพี่น้อง แต่ว่าในระหว่างการเสพการสูบแล้วก็นอนเอามือไก่หน้าผากแล้วก็หัวเราะแล้วก็มองไปบนต้นไม้ ปรากฏว่าไปพบเพิงพักอยู่ในโพรงของต้นไม้ ทางผู้เสพเนี่ยก็หัวเราะ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะทำไมมันมาอยู่ข้างบนนะครับจากนั้นพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่เขาไม่ได้เสพกัญชาเขาก็มองไปเฮ้ยมันเป็นกระท่อมซ่อนอยู่ในโพรงไม้นะครับจากนั้นก็รายงานผู้บังคับกองร้อยท่านชื่อจ่าสิบเอก เชิดชัยลำมรัตน์พวกเราเรียกว่าผู้กองอ้วนนะครับก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าไปพบอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย300กระบอกพี่น้องแต่ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์300กระบอกเนี่ย พวกปวกเนี่ยมันแทะด้ามที่มันเป็นด้ามไม้เนี่ยแทะจนหมดแล้วพี่น้องมันเหลือแต่ลำกล้องเหลือแต่พวกแมกกาซีนพวกที่มันเป็นเหล็กเป็นไฟเบอร์อย่างเงี้ยนะครับมันยังคงอยู่แต่พวกพานท้าย เขาเรียกว่าอาวุธปืนอาก้าด้ามไม้เซกาเซ่ด้ามไม้พวกนี้ถูกปลวกแทะหมด นอกจากนั้นเราก็ยังพบพวกระเบิด พวกจอบพวกเสียมพวกเคียวเยอะมาก ซึ่งในระหว่างนั้นนะครับเราก็รายงานไปที่บกชค บกชคเขาบอกเก็บรวบรวมแล้วก็ นำส่งบกชค เท่าที่จำได้นะครับในวันนั้นทางทหารพรานค่ายเขาคิวเขาก็พยายามเข้าไปแล้วก็ขอลงรายชื่อเพื่อ ยึดอาวุธชุดนี้ด้วย นะครับเท่าที่จำได้เท่านั้นสิ่งที่จะบอกคือ ผู้ที่เสพกัญชาเนี่ยบางครั้งมันก็มีประโยชน์ไม่น้อย ทีนี้จะกลับไปเล่าใน พื้นที่เนิน 408 ช่องบก พี่น้องผู้เสพกัญชาของผมกลุ่มนี้นะครับคือผู้กล้ารบเลยแหละพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นสาคร ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตองขอเอ่ยชื่อแต่ไม่เอ่ยนามสกุลซึ่งเป็นพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่กินสุกกินดิบมาด้วยกัน ทุกครั้งที่ออกลาดตระเวนเนี่ย เขาจะขออาสาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูออกไปเองว่าอย่างนั้น ตรงนี้ก็เลยกล้าพูดได้ว่าที่พี่น้องบอกว่าสูบกัญชาแล้วมันขี้ขลาดตาขาวเนี่ยมันไม่ใช่นะพี่น้อง จากนั้นออกลาดตระเวนก็ไปเหยียบกับระเบิด อย่างตองก็เหยียบกับระเบิดพิการทุพพลภาพอย่างสาครอย่างเงี้ยก็เหยียบกับระเบิดพิการทุพพลภาพที่ตาพญาอย่างกรณีสมพรอย่างเงี้ยก็เหยียบกับระเบิดนั่นก็คือผู้เสพกัญชาเหมือนกันแม้แต่หัวหน้าชุดของผมเองนะครับแกก็เสพแกก็สูบกัญชาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกพี่น้องว่า ผู้เสพในอดีตที่เขาไปเป็นทหารพรานเนี่ยเขาคือผู้กล้ารบนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหมิ่นประมาท พวกสูบกัญชาหาว่าขี้ขลาดตาขาวเนี่ยอย่าพูดนะครับมันไม่ใช่นะ แต่ว่า เท่าที่สังเกตนะพี่น้อง คนกลุ่มนี้ เขาไม่มีพิษไม่มีภัยกับพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องนะเขาไม่เคยว่ากล่าวให้ร้ายไม่เคยออกอาการฉุนเฉียวหรือใช้ความรุนแรงนะพี่น้อง เขาจะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็ทักทาย สุภาพเรียบร้อยมากที่ผมพบในหน่วยของผม นะครับถามว่าในขณะนั้นทางผู้บังคับบัญชาเขาทำยังไงนะครับเขาก็ เอามาอบรมมาพูดมาคุยแต่ กำลังพลทหารมันเยอะเนี่ยมันไปดูแลกันทั้งหมดจะไปบี้จะไปห้ามให้เด็ดขาดเอ้ยอย่าสูบอย่าเสพนะ มันก็ไม่ได้พี่น้อง ในป่า ทหารพรานเนี่ยมันมีอาวุธปืนทุกคน ผู้บังคับกองร้อยก็มีอาวุธปืนเจ้าหน้าที่ครวงก็มีอาวุธปืนทหารพรานก็มีอาวุธปืนเพราะฉะนั้นในป่าเนี่ยมันไม่มีใครกลัวใครหรอกพี่น้องอันนี้ผมก็จะเล่าให้ พี่น้องนะครับที่เป็นในสิบเป็นในจ่าเป็นในร้อยในพันที่เขาไปช่วยราชการทหารพรานนะครับท่านต้อง ใช้ เขาเรียกว่าดุลยพินิจให้ดีนะครับเพราะว่าทหารพรานเนี่ยมันผ่านการสู้รบมาเยอะ การฝึกทหารพรานเนี่ยมันฝึกเพื่อฆ่าเพื่อล่าเพื่อสังหาร มันไม่ได้ฝึกเพื่อไปแบกจอบแบกเสียมมันไม่ได้ฝึกเพื่อไปซักผ้าให้คุณหญิงคุณนายมันไม่ได้ฝึกเพื่อไปขับรถให้กับ ผู้บังคับในค่ายในกองพันในกองพลมันไม่ใช่นะพี่น้องทหารพรานเนี่ยมันถูกฝึกขึ้นมาเพื่อการรบตามตะเข็บชายแดนปราบปรามพวกยาเสพติด ในขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของผมเนี่ยยังมีเยอะนะครับภารกิจของเขานะครับผลักดันสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดพวกนี้เขามีการปะทะมีการใช้กำลังกันอยู่เรื่อยเท่าที่สังเกตอย่างแถบอำเภอเชียงดาวอำเภอฝางที่พี่น้องได้ยินนะครับปะทะกับคาราวานฝิ่นปะทะกับพวกยาเสพติดแล้วก็ยิงพวกคาราวานฝิ่นหรือว่ายาเสพติดเนี่ยเสียชีวิต10คน15คนก็มีการปะทะกันอยู่เรื่อยๆตามชายแดนลำน้ำโขงนะครับตั้งแต่อุบลราชธานีนะครับออกไปอำนาจเจริญออกไปทางมุกดาหารนครพนมออกไป ทางสกลนครทางหนองคายพวกเนี้ย มันจะมียาเสพติดลอยข้ามแม่น้ำโขงเข้ามายังฝั่งไทยจากนั้นทหารพรานไทยเนี่ยก็จับได้บางครั้งพวกลักลอบขนยาเสพติดเนี่ยเขายิงต่อสู้ทหารพรานถูกฝึกมาเพื่อภารกิจปราบปรามกวาดล้างล่า ฆ่าเพราะฉะนั้นนะครับเขาต้องบอกพี่น้องตรงๆว่าเขาไม่กลัว นะครับเพราะฉะนั้น ภารกิจมันไม่เหมือนน้องๆทหารเกณฑ์ในเมือง น้องๆทหารเกณฑ์ในเมืองเนี่ยปฏิบัติภารกิจตามชายแดนสมมติว่า เขาเรียกว่าค่ายวีรวัฒน์โยธินหรือว่า ค่ายสุรนารีอย่างเงี้ยภารกิจออกปีหนึ่ง2 ปีก็ถอนกำลังกลับมาแต่ทหารพรานเนี่ยมันอยู่ชายแดนตลอดพี่น้องมันรุกรบบุกบั่นประจันบานอยู่ชายแดนตลอด เพราะฉะนั้นประสบการณ์การใช้ชีวิตของทหารพรานเนี่ยมันจะมากกว่าน้องๆทหารเกณฑ์หรือน้องๆทหารประจำการ แม้แต่ใน10ก็ช่างนะครับเขาไปปีหนึ่ง2 ปีเขากลับมา จะได้ออกชายแดนอีกนานมากกว่าจะได้ออกนะครับไม่บ่อยครั้งแต่ทหารพรานนี่ หลังจากจบจากส่วนการฝึกและศึกษาเนี่ยเขาส่งไปชายแดนจากนั้นอยู่ชายแดนตลอดนะพี่น้อง ไม่มีวันเสาร์ไม่มีวันอาทิตย์แต่ทหารพรานยุคหลังๆเนี่ยรู้สึกก็มีสวัสดิการแล้วก็ มีวันลาพักค่อนข้างเยอะเหมือนกันได้กลับไปหาญาติพี่น้องแต่ในอดีตนั้นก็ไม่มีนะครับ วันนี้ผมก็เลย นำเรื่องราวของกัญชายาเสพติดมาพูดคุยเพราะว่า มีพี่น้องเขาก็สอบถามมาบอกว่าพี่นนท์ลุงนนท์ ในค่ายเนี่ยสมัยก่อนมันมีการ เสพมีการสูบกัญชาไหมว่าอย่างนั้นก็ต้องบอกว่ามี นะครับเพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เสพผู้สูบกัญชาในอดีตนะครับแต่เขาไม่ได้ขี้ขลาดตาขาวอย่างที่พี่น้องภาคประชาชนหลายคนหลายท่านคิดเขาเป็นบุคคลผู้ กล้าที่จะรบกล้าที่จะออกลาดตระเวนกล้าที่จะห้ำหั่นกับ ศัตรูของแผ่นดิน เรื่องนี้ก็เล่าให้พี่น้องได้ฟังเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ ค้นคว้าข้อมูลเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆพฤติกรรมนิสัยของพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องร่วมรบแต่ละคนแต่ละคนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าคนนี้มันมีที่มาแบบไหนอย่างไรพฤติกรรมในกองร้อยมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร มันกล้ารบไหมมันสู้ สุดใจไหมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้ก็เล่าให้พี่น้องได้ฟังแต่เพียงเท่านี้ ฟังแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อที่ผมนั้นก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังอีกนะครับสำหรับพี่น้อง บริษัทห้างร้าน อยากจะสนับสนุนช่องนนทวิน Channel หรือว่าช่องพลานไพ Channel อย่างเงี้ยก็ประสานเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวสินค้าให้ นะครับก็หากเมตตาสงสารนักรบคนจนนะครับก็ช่วยสนับสนุนด้วยก็แล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ